สวัสดีครับ วันนี้พบกับปัญหาแบบนี้แก้ได้ด้วยสไตล์ครูเจตนะครับ วันนี้จะเสนอ ปุ่มสัมผัสของ เครื่องเล่น Android ของเรานะครับ ปุ่มสัมผัสเสียนะครับ ไม่สามารถ กด คำสั่งปิด หรือกลับแบ็กเพิ่มวอลลุ่มได้นะครับ มาดูวิธีแก้กันนะครับ ก่อนอื่นใช้นิ้วทั้งห้านิ้วครับ วางไว้ที่หน้าจอนะครับ จะขึ้นเครื่องหมายแบบนี้นะครับ เป็นตุ่มสีแดงเราก็กดตามเลยนะครับ กดตามนะครับ ตาม ครับ แล้ว แล้วก็กดโอเคนะครับ ก็จะได้เมนู หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เห็นเป็นว่า ถ้ากดลงไปจะมี คำสั่งขึ้นมานะครับ ให้เราเลือก อันนี้ก็เป็น power อยู่แล้วนะครับ เป็น power อันนี้เป็นปุ่ม home ปุ่ม back นะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนคำสั่งเราก็เปลี่ยนได้นะครับ อันนี้เป็นปุ่มเพิ่มเสียงนะครับ ปุ่มเพิ่มเสียงหรือเป็นปุ่ม back เราก็กำหนดได้นะครับ เปลี่ยนได้นะครับ เป็นปุ่มเพิ่มเสียงอะไรอย่างนี้นะครับ พอเราตั้ง ตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาดูตรงปุ่มนี้ครับ ปุ่ม start กดที่ปุ่ม start นะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้เราก็ไปที่ ปุ่ม power แล้วก็กดที่ นะครับ เรียบร้อยนะครับ ปุ่ม power ต่อไปปุ่ม home ปุ่ม home กดที่ปุ่ม home นะครับ ให้ไฟมันดับนะครับ ปุ่ม back กดที่ back นี่ครับ ปุ่มเพิ่มเสียง กดที่เครื่องหมายบวก ปุ่มลดเสียง กดที่เครื่องหมายลบ อ่า อันนี้เราเสร็จแล้วนะครับ ปุ่มด้านข้าง ต่อไปก็กดปิด ก็จะถามว่า ตกลงไหม ก็เราก็กดโอเคนะครับ เพียงเท่านี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับการตั้งสัมผัสแล้วก็รูดลงแล้วก็กลับไปลองดู นะครับ ลองเปิดดูนะครับ อลองเปิด เราลองกดปุ่มโฮมดูใช้ได้แล้วนะครับ ปุ่มด้านข้างนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียง ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงก็ใช้ได้แล้วนะครับ เพิ่มลด ปุ่มแบ็กกลับ ใช้ได้แล้วนะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับ อย่าลืมกด ไลค์กดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ